สวัสดีครับ นี่แม่คำ family นะครับผมนะครับ อ๋อ สวัสดีครับ นะครับก็ไม่ได้ลงคลิปนานนะครับผมนะครับก็วันนี้ก็ มาถ่ายคลิปนะครับกลัวให้ดูแม่คำนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมเพราะว่า กลัวแม่แม่ลืมนะครับแม่คำโอ้หิวแล้วครับควันโตบนะครับผม อากาศเย็นนะครับผมนะครับกับเช้าวันนี้นะครับผมพออากาศเย็นมาสามวันแล้วนะครับ วันนี้ก็วันที่สามนะครับก็ หิวแล้วหิวแล้วนะครับผม นะครับกับแม่คำ family นะครับผมก็ ลมพัดเย็นนะครับผมนะครับก็จะมีอาการนิดๆหน่อยนะครับ ก็ไม่มากนะครับผมก็ไม่รู้วันนี้ สงสัยจะไม่ได้อาบน้ำให้นะครับผมนะครับเดี๋ยวก็เอาผ้านะครับ กวาด ดินออกก็พอนะครับผม นะครับเพราะว่า อากาศเย็นนะครับ เดี๋ยวได้เวลาแล้วนะครับผมนะครับก็ควานมาเกี่ยวหญ้านะครับผมนะครับก็เดี๋ยว พาแม่คำเข้าข้างในกันนะครับผมก็ เข้าไปทำงานนะครับผมนะครับกว่าจะมีแขกก็นู่นนะครับประมาณสิบเอ็ดโมงนะครับ แต่เราต้องเข้าไปก่อนนะครับผมนะครับเดี๋ยวจะพาไปดู นะครับตาทาง ไปทำงานนะครับผมไม่คำกันนะครับ ตอนนี้ก็ปลูกอยู่ป่ายุคานะครับผม นะครับเดี๋ยวไปกันเลยครับ นี่ครับนี่ก็ทาง ที่ทำงานนะครับผมไม่คำนะครับผม อยู่ในป่านะครับผม ก็เหลือเชือกหนึ่งนะครับที่ยังไม่เข้านะครับก็เชือกนี้ที่ หลุดมานะครับอยู่กับแม่คำนะครับในครั้งก่อนนะครับ นี่ก็ยังไม่ได้เข้าไปที่ทำงานนะครับผม นะครับแล้วก็ ทาง ไปที่ทำงานของแม่คำนะครับก็ ลมเย็นนะครับ อากาศเย็นนะครับมีลมก็ แม่คำก็จะมีอากาศนิดหน่อยนะครับผม เข้าไปกันครับ นี่ก็ตรงที่แม่คำวิ่งครั้งก่อนนะครับผมนะครับก็วิ่งตรงนี้นะครับ วิ่งไปไกลเลยนะครับผม ก็เป็นที่ทำงาน ส่วนหลายๆช่องก็มาเลยนะครับหลายเชือกพูดผิดนะครับผมนะครับก็ อยู่บ้านใครบ้านมันนะครับผมนะครับก็แบ่งเป็นที่นะครับ นี่นะครับส่วนหญ้าก็ไว้อย่างนี้นะครับผมมีที่ให้ไว้นะครับ แต่ยังไม่ถึงบ้านแม่คำนะครับผมนะครับ อืมนี่ก็มาครบแล้วนะครับ ส่วนข้างล่างนู่นนะครับบ้านแม่คำนะครับผม พังแม่คำ family นะครับอยู่ข้างล่างนะครับ อืม มีศาลานะครับ อาบน้ำไม่แม่คำนู่นนะครับบ้านแม่คำอยู่หลังสุดท้ายเลยนะครับผมนะครับเพราะมาอยู่หลังเพื่อน นะครับ มาอยู่หลังเพื่อนนะครับผมนะครับก็อยู่หลังสุดท้ายนะครับ มีคอก นะครับวันที่วิ่งก็วิ่งขึ้นมานี่นะครับ วิ่งลงตรงโน้นนะครับผมนะครับแล้วก็มาวิ่งมาขึ้นตรงนี้นะครับ วิ่งขึ้นแล้วก็วิ่งเข้าบ้านนะครับผมนะครับก็ไปยืน อยู่ที่บ้านตัวเองนะครับผม นะครับก็ นี่บ้านของแม่คำนะครับผม อยู่เชือกเดียวนะครับก็บรรยากาศนะครับ ยามเช้าๆนะครับผม นี่ก็ฝากแม่คำด้วยนะครับ นี่ครับก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับผม นะครับก็มายืนกินหญ้านะครับ ควานไปเกี่ยวมาเมื่อเช้านะครับก็อากาศเย็นไหม ไหมครับอากาศเย็นไหม หนาวไหมครับ โอ้โห ยังสาวอยู่คงไม่หนาวนะครับผมนะครับถ้าเป็นยังเลี้ยงคุณยายแสงเดือนอยู่คง ได้ก่อกองไฟแล้วนะครับผมนะครับ แต่ก่อนคุณยายแสงเดือนก็ชรานะครับผมนะครับถ้าเจออากาศแบบนี้ก็หนาวนะครับ ควานก็ต้องก่อกองไฟไว้ให้ข้างๆเลยนะครับผมนะครับเพราะว่าคุณยายแสงเดือนสั่นนะครับพูดไปก็ คิดถึงคุณยายแสงเดือนนะครับผมนะครับก็อยู่กับควานหลายปีนะครับผม ครับก็ตอนนี้ก็ไปเป็นนางฟ้าแล้วนะครับผมนะครับ บนสวรรค์นะครับผมก็เคียงก็คิดถึงคุณยายอยู่นะครับผมนะครับกับคุณยายแสงเดือน นะครับก็เป็นช้างเชือกแรกนะครับที่ควานนะครับเลี้ยงนะครับผมนะครับส่วนแม่คำก็เป็นเชือกที่สอง นะครับผมยังไงก็ฝากแม่แม่พี่ๆนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามนะครับให้กำลังใจแม่คำ family กับควานโต๊บด้วยนะครับผม นะครับขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะครับขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม นะครับร่ำรวยเงินทองทุกคนทุกท่านนะครับผมนะครับขอบคุณที่ ติดตามนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมขอให้มีความสุขทุกคนทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ